ผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายอนุรักษ์ธรรมชาติ สัตว์มีค่าป่ามีคุณ ประจำปี 2556 ตระหนักดีถึงคุณค่าของสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติ จากการได้เข้าไปสัมผัสความสมบูรณ์งดงามในอุทยานแห่งชาติต่างๆ และได้บันทึกความงดงามไว้ในภาพถ่าย สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยรักและหวงแหนทรัพยากรของเราสืบไป
สวัสดีครับ ผมนายวิรัช สวัสดี ผู้ชนะเลิศการประกวดภาพถ่าย อนุรักษ์ธรรมชาติของทรูประเภทป่าไม้ คือเริ่มถ่ายรูปครั้งแรกนี่ ตอนที่ขึ้นมาทำงานใหม่ๆ แล้วพวกเพื่อนๆเขา ชวนกันไปเที่ยว ก็ขึ้นภูกระดึงไปครั้งแรก คือคล้ายๆเป็นปฐมบทของการ ที่ทำให้เราชอบป่า สำหรับภาพที่ชนะเลิศ ภาพนี้ผมถ่ายที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ตอนนั้น ตอนที่ผมบันทึกภาพนี้ก็คือก่อนที่ผมกำลังจะกินข้าวเย็นกัน ก็เห็นฟ้ามันสว่างแล้วดาวมันก็ขึ้น แล้วมีหมอกมันไหลเลี่ยมาตามไอ้พื้นสนนะครับ ก็ถ่ายไปก็ เอ๊ะมันมีทำไมมันมีเส้นพาดขอบฟ้าอย่างนี้ ก็ถามคนแต่ท่านดูก็บอกอ๋อนั่นแหละทางช้างเผือก ก็เลย ไปหามุมถ่ายที่ว่ามันมีต้นสนมีอะไรอยู่มั่ง ก็ถ่ายมา ก็ได้รูปนี้มาสำหรับการถ่ายรูปนี่ผมคิดว่ามันก็ช่วยอนุรักษ์ ธรรมชาติได้อีกวิธีหนึ่ง เพราะว่าเวลาเรา ไปถ่ายรูปไปเห็นธรรมชาติเห็นอะไรที่มันสวยๆ แล้วเราถ่ายมาเก็บมา แล้วเราไปให้เพื่อนๆดูหรือ น้องๆหรือกระจายออกไปทั่วๆอย่างเงี้ย พอเขาได้เห็นรูปถ่ายที่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ ป่าไม้สมบูรณ์น้ำตกสมบูรณ์ ธรรมชาติที่สมบูรณ์ ก็ อาจจะทำให้เขาตระหนัก มีความคิดหวงแหนในธรรมชาตินั้นๆ เพื่อจะว่า อนุรักษ์ไว้ให้กับ รุ่นลูกหรือรุ่นหลานต่อไป สำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ ที่ช่วยให้ คนหันมาตระหนักถึงธรรมชาติมากขึ้น นักถ่ายภาพหรืออะไรเข้าหาธรรมชาติ เข้าไปในอุทยานแห่งชาติ เข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เพื่อที่จะบันทึกภาพนั้นออกมา คราวนี้พอได้ภาพออกมาภาพนี้ก็จะกลายเป็นสื่อในการเผยแพร่ให้กับคนรุ่นหลัง จะช่วยให้เขาตระหนักใน ธรรมชาติ มีจิตสำนึกในการที่จะอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับ
กลุ่มบริษัททรูมุ่งมั่นเป็นอีกหนึ่งพลังในการปลูกใจรักสิ่งแวดล้อมในหัวใจของคนไทยอย่างต่อเนื่องต่อไป ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา